สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้มีรถเข้ามาใหม่นะครับตัวนี้เป็น MAZDA สอง ปี สิบนะครับ เครื่อง หนึ่งจุดห้า เกียร์ออโต้นะครับ ตัวนี้ราคาไม่แพงนะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับนี่มาชมสีหน่อยครับ แสงแดดจะสะท้อนหน่อยนะครับนี่สีสวยๆเลยนะครับ ยาง พร้อมๆเลยนะครับพร้อมใช้เลยนะครับ ภาษีหมด มีนาหกเก้านะครับ นี่สีก็มีตรงนี้นิดหนึ่งนะครับมีรอยนิดหนึ่งนะครับนิดเดียวนะครับ ใครหาเอาไปรับส่งลูกไปโรงเรียนสบายเลยนะครับ นี่ครับท้ายบรรทุกได้สบายเลยนะครับ เดิมๆเลยนะครับ ตัวห้าประตูนะครับตัวนี้นะครับ ยางเหมือนกันสี่เส้นเลยนะครับ ดอกลึกๆเลยนะครับ ดูสะโพกเลย นี่ภายในสวยๆเลยนะครับ เบาะกำมะหยี่นะครับสวยสะอาดเลยนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ นี่ครับภายในสวยกริบเลยนะครับ มีจอ Android ด้วยนะครับ ไมล์วิ่งมาสองแสนกว่านะครับ เครื่องดีนะครับเกียร์ดีนะครับคันนี้ รถของเราจอดอยู่ที่นนทบุรีบางบัวทองนะครับ อ่าเดี๋ยวพามาชมห้องเครื่องนะครับ นี่สภาพยางเหมือนกันสี่เส้นเลยนะครับ ดอกใช้ได้เลยนะครับลึกๆเลยนะครับ นี่ห้องเครื่องสวยๆเลยนะครับ รถของเราจอดอยู่ที่นนทบุรีบางบัวทองนะครับอยู่ซอยวัดลาดประดุกนะครับ พฤกษาสามนะครับหรือติดต่อมาเบอร์โทรศูนย์ แปด เจ็ด สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ แปด เจ็ด สองนะครับ นี่ตัวนี้นะครับราคาเพียง เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครสนใจรีบทักได้เลยนะครับผม สวยๆเลยนะครับ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอฝากกดติดตามในช่อง YouTube ก๊อบรถบ้านด้วยนะครับแล้วก็ เฟซสุริยันมันชัยนะครับแล้วก็เพจ ก๊อบรถบ้านนะครับ